โอ้ยเต็มๆเลยครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับผมอยู่กับเรานะครับพีพีมะพร้าวถอดเสื้อวันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่เหงาหงอย <laughs> แต่ก็แอบดีใจนะครับ เนื่องจากฝนตกมาแล้วนะครับ ก็ จะเข้าสู่ฤดูการทำนาแล้วนะครับ ผมก็โอเค ก็ดีใจนะครับ ก็ดินหญ้าเขียวขึ้นนะครับ แต่ก็สำหรับอาชีพพ่อค้าก็ <laughs> นะครับ ก็ เศร้าสร้อยเหงาหงอยกันไปนะครับ ผมก็ไม่เป็นไรครับ ผมสู้ๆกันไปครับ วันพระไม่ได้มีคนเดียวเนาะโอเคนะครับ ผมก็ มาทักทายกับยามฝนตกครับ วันนี้ก็ เมื่อกี้ก็ตกเบาๆนะครับแต่นี้ตกหนักแล้วนะครับ ตกหนักแล้วนะครับรถมะพร้าวก็จอดอยู่ตรงนี้แหละครับ หน้าศูนย์ก็จะศึกษานะครับ ปากทางเข้านะครับ ทางประตูทางเข้านะครับ ผมก็จอดรอให้คนหยุดนะครับ เดี๋ยวสักหน่อยก็จะได้วิ่งนะครับ วิ่งออกนะครับ น่าจะกลับบ้านนะครับ น่าจะกลับบ้านนะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับ อากาศก็เย็นนะครับ ผม ก็ยังรออยู่นะครับ ยังรอแม่แม่ FC นะครับ ยังรอแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับ ที่ อุปการะคุณที่เคยอุปการะคุณทุกท่านนะครับ ก็ยังรอท่านอยู่นะครับ แล้วก็ยังรอผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ช่วยสนับสนุนนะครับ ยังรอนะครับ ผมยังรอลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับถือว่ายังรอนะครับ ผม โอ้ตกหนักเลยนะครับ คืนนี้ก็ต้องออกหากับข้าวแล้วครับ ถ้าตกแบบนี้ก็หาจับอึ่งจับเขียด นะครับ จับกบแล้วกันนะครับเดี๋ยวคืนนี้นะครับ ตกหนักเลยทีเดียวนะครับ ผม ตกทางด้านนู้นนะครับนู่นเห็นฟ้ามืดๆทางบ้านผมนะครับ บ้านผมอยู่ทางนู้นนะครับ แล้วก็ ไกลออกไปจากที่นี่ไม่ไกลครับประมาณ5 กิโลนะครับ ประมาณ5-6 กิโลนะครับ ซึ่งห่างจากหมู่บ้านช้างประมาณ5-6 กิโลนะครับ ผม โอ้ตกหนักเลยนะครับ น้องส้มเรา <laughs> น้องส้มเราวันนี้เจอฝนนะครับ สตาร์ทติดไหมครับ <laughs> จะสตาร์ทติดไหมนะครับ ผม โอ้ย นะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยว เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe กดติดตามให้พีพีมะพร้าวทวดเสื้อด้วยนะครับ ผมก็ขอกำลังใจนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ผมก็หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ของท่านกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเราจะมีคลิป รอกันคลิปหน้านะครับ ว่าจะไปผมจะถ่ายอะไรนะครับ นี่นะครับ โอ้ ฝนตกหนักเลยนะครับ หนักนะครับถือว่าหนักนะครับนี่ ถ้าตกแบบนี้สักชั่วโมงหนึ่งนี่ รับรองน้ำเต็มนะครับ น้ำเต็มนาแน่นอนนะครับ เต็มแน่นอนนะครับ ผมรับรองเลยนะครับ ถ้าตกแบบนี้ไม่มีลมด้วยนะครับ ตกแบบนี้ ซัดลงแต่น้ำฝนอย่างเดียวนะครับ ไม่มีลมนะครับ ถือว่าก็ไม่น่ากลัวนะครับ จริงๆแล้วฝนที่เป็นฝนต้นปีแบบนี้นะครับฝนฤดูร้อนแบบนี้นี่ ค่อนข้างที่จะลมกระโชกฟ้าร้องนะครับ เสียงดังนะครับ แต่ว่าวันนี้ถือว่าดวงดีนะครับโชคดีนะครับ ปู่ย่าตายายนะครับเจ้าที่เจ้าทางท่าน ปัด ไม่ให้โดนนะครับ ไม่ให้มาไม่ให้มีลมนะครับ ให้มีแต่ฝนนะครับ ก็ สาธุสาธุนะครับ สาธุเจ้าที่เจ้าทางนะครับ โอ้โห อย่างหนักเลยครับผม โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมก็ถือว่าอัปเดต บรรยากาศหมู่บ้านช้างตำบลกระโพนะครับ จังหวัดสุรินทร์ ให้ชมนะครับว่า ตอนนี้อากาศเป็นยังไงนะครับ ร้อนฝนตกแดดออกอะไรแบบไหนนะครับ เข้าสู่ฤดูทำนาแล้วจริงจังหรือไม่ นะครับ โอเคนะครับ คลิปต่อไปนะครับ น่าจะมีการถ่ายลงทุ่งนาบ้างนะครับ น่าจะไปถ่ายอัปเดต การไถนาการหว่านข้าวนะครับ เดี๋ยวนะครับน่าคิดว่ามีนะครับ คิดว่ามีแน่ๆนะครับ คิดว่ามีนะครับพ่อค้าน่าจะหยุดร้านปิดร้านแล้วก็ สักอาทิตย์สักวันสองวันแล้วก็ไปทำนานะครับ ไปไถนาหว่านข้าวนะครับ โอเคนะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมขอเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมสวัสดีครับ